อ้าวเพื่อไทยตกลงจะเอายังไงแน่ถ้าอย่างนี้
อืม
ถ้าบอกว่ามีเหตุจูงใจทางการเมืองแล้วเอาคดีของคุณทักษิณเข้ามาร่วมนิรโทษกรรม ก็ต้องเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองอื่นมาด้วยถ้าสะดุดหยุดลงนะ ก็เหมือนกับว่าไปจับเอา กลุ่มการเมืองทุกกลุ่มคนการเมืองทุกคดีที่ไม่ได้ทำผิดหนึ่งหนึ่งสองเป็นตัวประกัน
อืม
คือแทนที่จะพิจารณาให้เขาไป
ค่ะ
กับรอการพิจารณาเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นเรื่องที่มีปมเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณทีนี้
ใช่
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทย รับบอกว่าเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาด้วยทีนี้
โอ้โฮ
ปัญหาคือหนึ่งก็จะกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน ทีนี้เนี่ยบทวิเคราะห์ของ The Standard The Standard วันนี้เขาจัดรายการนะ มีการตั้งปมว่าโอ้นี่เป็น scenario ขังทักษิณเศรษฐาหลุดยุบก้าวไกล
อื
นะ
ม
เอออันนี้เป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่เป็นไปได้
ค่ะ
คือมีตั้งแต่คดีคุณทักษิณเกิดไม่ได้รับการประกันตัว
อืม ค่ะ
ขัง นะก็กลับไปอยู่ในคุก คุณเศรษฐาศาลรัฐธรรมนูญ หลุดจากการเป็นนายกนะแล้วก็มีคดียุบพรรคก้าวไกลยุบ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ประเทศชาติจะไปยังไง
อืม
เออปรากฏว่าผมไปตั้งเป็นประเด็นนี้อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะ คนส่วนใหญ่มาแสดงความเห็น
ว่า
ก็น่าจะดีนะ อันนั้นความเห็นนะไม่ใช่โพล
อ๋อ ค่ะ
นะแต่ลองนึกดีๆนะ
ๆ
มันจะเป็นความวุ่นวายขึ้นมานะ
ใช่ การเมืองมะรุมมะตุ้ม
อันนี้มองตามเนื้อผ้านะ
ค่ะแน่นอน
มันจะเป็นความวุ่นวายขึ้นมาทันที นายกเศรษฐาหลุดต้องเลือกนายกกันใหม่ในสภาอ้าวแล้วก้าวไกลถูกยุบ
อืม อืม
สสย้ายพรรค
ค่ะ
หาพรรคสังกัดใหม่แล้วช่วงหาพรรคสังกัดใหม่จะย้ายขั้วด้วยหรือเปล่า
อา
นะแล้วใครจะมาเป็นนายก
ค่ะ
ในบัญชีนายกเพื่อไทยก็เหลืออยู่แค่สอง
อืม
คนหนึ่งก็ป่วย
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็กล้าหรือเปล่า
พร้อมหรือยัง เออ
นะแล้วก็พรรคร่วมพลังประชารัฐลุงป้อม
ค่ะ
นะภูมิใจไทยคุณอนุทินนะรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์นะแล้วก็คุณพิธาพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ถ้าถูกยุบอ้าวแล้วตำแหน่งแคนดิเดตนายกก็ต้องไม่มีตามไปด้วยจ้ะใช่ไหมก็หมดสิทธิ์ไปโดยปริยาย
ค่ะ
แล้วการเมืองมันเดินหน้าต่อได้ไหม นะโอ้นี่เป็นประเด็นที่น่าคิดนะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้จะเยอะนะ โอกาสน้อย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
อ้าวใครจะไปรู้ว่าฟ้ามันผ่าตรงจุดไหนมันยังผ่าเลยมันมีโอกาสน้อยอ่ะ
แล้ว ไทม์ไลน์ มันก็อาจจะใกล้ ๆ กันด้วย ใครจะรู้
เออคุณสุทินคลังแสงฮะบิ๊กทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันนี้นี่ให้สัมภาษณ์นะว่ากรณีคดีของคุณทักษิณกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยเชื่อว่าไม่ทำให้รัฐนาวาเพื่อไทยล่มอย่างแน่นอน กรณีของคุณทักษิณของคุณเศรษฐานะมันเป็นไปตามกลไกของบ้านเมืองตามกระบวนการยุติธรรมเดินหน้าไปเชื่อว่าไม่เกิดอะไรรุนแรงต่อประเทศและมันยังมีกลไกทดแทนและขับเคลื่อนประเทศต่อไปได้ฮะอันนี้คุณสุทินคลังแสงนะฮะ
นอกมองว่าตอนนี้โดนหนักเลยทั้งนายกเศรษฐาทั้งคุณทักษิณซึ่งก็เป็นคนสำคัญของเพื่อไทยตอนนี้ในพรรคได้คุยกันไหมครับ
ผมเชื่อ มันมันเป็นกลไก ของบ้านเมืองกลไกยุติธรรมก็เดินไป เดินไปแต่ผมว่าหนึ่งผมเชื่อว่าไม่เกิดอะไรรุนแรงกับประเทศ สองเกิดอย่างไรก็ตามมันก็มีกลไกที่จะทดแทนแล้วเคลื่อนประเทศไปได้
มันจะพอจะปรากฏการณ์เขาตีความแบบว่ามันจะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเลยนะ
อันนี้คนคิดไปมากบ้านเราเหตุการณ์ในอดีตมันทำให้คิดได้ทุกเรื่อง ก็เลยต้องคิด วิตกไปคนมองในแง่ร้ายก็ดูแล้วมันมีองค์ประกอบที่ชวนให้คิดถ้ามองในแง่ดีอย่างผมนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ทะเลมีคลื่นบ้าง
ถ้าสมมติว่านายกไม่ไม่รอดคดีสมสมมตินะคะของเราในพรรคเพื่อไทยก็ต้องเตรียมแคนดิเดตอีกสองคนเอาไว้เอาไว้
ผมก็มันก็เป็นไปโดยกลไกอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็มีกลไกเพราะนั้นรัฐธรรมนูญเขาต้องเขียนไว้หลายคน
เออฟังแล้วก็สบายใจไหมว่าใครจะพ้นตำแหน่งก็พ้นไปคุณทักษิณติดคุกก็ติดคุกไปได้ไม่มีปัญหา
จริงจริงเหรอ
เอาก็คุณสุทินพูดอย่างเงี้ย
ถ้าเลือกนายกกันใหม่ก็โอ้วุ่นวายแย่เลย
เออ ก็คิดดีนะคิดอย่างนี้นะขอให้เป็นอย่างนี้ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนคุณชูศักดิ์ศิรินิลฮะ นะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมวันนี้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่คุณทักษิณถูกอัยการสั่งฟ้องข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง ประเด็นก็คืออ้าวแล้วการนิรโทษกรรมเนี่ยจะรวมหนึ่งหนึ่งสองไหมทีนี้นะฮะ
อืม
คุณชูศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้กรรมาธิการยังไม่ได้เคาะนะก็จะพิจารณาเฉพาะคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเท่านั้น นะคดีชุมนุมการเมืองต่างๆ แต่พอมีคดีของคุณทักษิณเนี่ยนะจะรวมด้วยหรือเปล่า ถือว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเอาเข้ามาด้วยหรือเปล่า ไปฟังว่าคุณชูศักดิ์ว่ายังไง
โดยส่วนตัวเนี่ยคดีของท่านนายกทักษิณเนี่ย ถ้าเราดูประวัติความเป็นมาเราคงพอจะทราบดีว่า คดีนี้มันเกิดขึ้นหลังจากการยึดอำนาจการปกครองประเทศ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ พูดง่ายปีห้าแปดก็มีการไปแจ้งความโดยกองทัพบก แจ้งความเรื่องนี้กับท่าน มันก็มีปัญหาว่าไอ้คดีประเภทนี้มัน จริงๆมันเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร หรือไม่ หรือว่าเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่ นะ แน่นอนเนี่ยก็ผลพวงจากการรัฐประหารมันก็คงแน่นอน ซึ่งในขณะนี้ท่านก็คงจะใช้สิทธิ์ต่อสู้คดีของท่านเต็มที่ ว่าไม่ไม่มีความผิดเพราะอะไร อันนั้นเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม แต่ที่ผมพูดเนี่ยหมายความว่าก็ต้องดูความเป็นธรรมว่าในท้ายสุดคดีเนี้ย นะ มันเข้าข่าย เข้าข่าย ที่คณะกรรมการของเราเนี่ยพิจารณาอยู่หรือไม่ เพราะคณะกรรมการของเราที่พิจารณาอยู่เนี่ยเราเราดูคดี การกระทำที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง โดยส่วน
แต่พอถูกนักข่าวจี้ถามนะฮะอ้าวเพื่อไทยตกลงจะเอายังไงแน่ถ้าอย่างนี้
อืม
ถ้าบอกว่ามีเหตุจูงใจทางการเมืองแล้วเอาคดีของคุณทักษิณเข้ามาร่วมนิรโทษกรรม ก็ต้องเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองอื่นมาด้วยไม่งั้นก็ถือเป็นเรื่องปฏิบัติ
อืม ค่ะ
นะคุณชูศักดิ์บอกว่าตอนนี้ ผู้บริหารแกนนำยังไม่มีมติอะไรทั้งนั้น ว่าจะเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองไปนิรโทษกรรมได้หรือไม่ เพื่อไทยต้องการสดับตับฟังสะท้อนความคิดเห็นต่างๆให้รอบด้านก่อน ไม่ต้องการให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งเพิ่มอีก เนี่ยอันนี้พูดก่อนที่จะมีการประชุมนะเพราะฉะนั้นน่าสนใจว่า
อืม ค่ะ
คณะทำงานศึกษา เพื่อที่จะเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย จะสะดุดหยุดนะต้องรอเรื่องนี้หรือไม่
อืม
ทีนี้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
ถ้าสะดุดหยุดลงนะ ก็เหมือนกับว่าไปจับเอากลุ่มการเมืองทุกกลุ่มคนการเมืองทุกคดีที่ไม่ได้ทำผิดหนึ่งหนึ่งสองเป็นตัวประกัน
อืม ๆ
คือแทนที่จะพิจารณาให้เขาไป
ค่ะ
กับรอการพิจารณาเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นเรื่องที่มีปมเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณทีนี้
ใช่
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทย รับบอกว่าเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาด้วยทีนี้
โอ้โฮ
ปัญหาคือหนึ่งก็จะกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน
อา
คุณทักษิณเป็นพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วสสพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดหนุนนิรโทษกรรมคดีหนึ่งสองให้คุณทักษิณได้ด้วย เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ แล้วสสก้าวไกลที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ ก้าวไกลสนับสนุนให้นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองด้วย ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่
อืม
แล้วปมนิรโทษกรรมให้ตนเองและพวกพ้องนี่แหละที่ทำให้เหตุการณ์บานปลาย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปีห้าเจ็ด นะเพราะฉะนั้นนั่นคือบทเรียนในอดีต
ค่ะ
เพื่อไทยจะเอาไฟสุมเข้าไปในพรรคตัวเองหรือไม่
อืม
อันนี้คือปมที่ต้องพิจารณา
จะซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีตหรือเปล่า
ครับ
อันนี้จับตานะคะ ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ซึ่งผลักดันเรื่องของการให้รวมคดี หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปในการนิรโทษกรรมอยู่ตลอดค่ะ มองเลยหลังจากที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณเนี่ย เชื่อว่าจะมีผลกระทบกับการผลักดันคดี หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปรวมในการนิรโทษกรรมแน่นอนค่ะ
การที่คุณทักษิณนะครับถูกอัยการสูงสุดเนี่ย สั่งฟ้อง
หลังจากที
ตามความผิดมาต่ราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
พระใหม่วางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องยอมรับว่าจะกระทบ
จะเป็นในส่วนของ
แน่นอน นะครับต่อการ
คณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำโดยท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
พิจารณาเรื่องการนิรโทษกรรมในคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยหารือกันในกรรมาธิการเลยแต่ว่าส่วนตัวยอมรับว่ากระทบกระทบแน่นอนก็คงจะทำให้ เรื่องนี้มีอุปสรรคมากขึ้น
อ่าอันนี้ก้าวไกลมองว่าจะมีอุปสรรคมากขึ้นนะ
ใช่
คือถ้าเพื่อไทยกระโดดเข้าไปร่วมแน่นอนทำเพื่อนายใหญ่อีกแล้ว
ใช่เออ
นะใช้กลไกนิติบัญญัติมาช่วยนายใหญ่ แต่ก่อนก็ใช้กลไกบริหารช่วยนายใหญ่
ค่ะ
นะแล้วจะเข้าไปทำเพื่ออะไร
อืม
นะกลายมาเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งวุ่นวาย นะแต่ถ้าเกิดไม่ช่วยก็กลายเป็นตัดสินใจไปเลย ไม่สนับสนุนการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองแม้ว่าคุณทักษิณเป็นจำเลย
ค่ะ
ก็จะเกิดภาพว่าเออไม่ได้ช่วยนายใหญ่
อืม
กลายเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสซะอีก แต่ก็ดูที่พรรคเพื่อไทยจะเอายังไง ส่วนก้าวไกลนะเขาเอาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเขาไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปประกันตัวคนทำผิดหนึ่งหนึ่งสองก็ทำ
เขาทำมาแล้ว
ไปสนับสนุนให้แก้ไขหรือยกเลิกก็ทำ
ค่ะ
แล้วพรรคก็ถูกคดีล้มล้างการปกครองอยู่แล้วไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วไง
ค่ะ อืม
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ